อาเล็กชมโบว์ เมลดา นุ่งชุดว่ายน้ำจนชาวเน็ตแห่แซวกระจายดีอีกแล้วเมื่อนางเอกสาวแสบซนคนสวยโบว์ เมลดาออกมาอวดความเผ็ดความนัวในชุดว่ายน้ำริมหาด พร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า วิ้งคือ ติดอีโมจิยิ้มทะล้นและหัวใจสีแดง เล่นเอาทะเลไฟลุกทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์ถล่มทลาย ด้านหวานใจอย่างอาเล็ก ธีรเดชก็เหมือนว่าจะไฟเขียวให้โพสต์ได้ด้วย เพราะชมว่าจ๋วย และเชื่อว่าน่าจะเป็นตากล้องลั่นชัตเตอร์ให้ด้วยตนเองอีกต่างหาก และแน่นอนงานนี้คอมเมนต์ชมสนั่นหวั่นไหวจากแฟนๆ ก็ตามมาทันที อ่ะฮะ เอาเป็นว่าความแซ่บเซตนี้พี่อาเล็กอนุมัติจ้า